สวัสดีค่ะ มินนะคะ ตอนนี้มินทำโปรแกรมตา2ชั้นครบ 5 เดือนแล้วค่ะ กับคุณหมอเป็นหนึ่งที่โรงพยาบาล Meko Clinic ค่ะ ชอบมากๆค่ะ คุณหมอเก่งแล้วก็ชำนาญมากๆ จริงไม่ผิดหวังเลยค่ะ กับคุณหมอเป็นหนึ่งที่โรงพยาบาลเมโกะนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปไปเลยช่วงหนึ่งเพราะว่าตาไม่เท่ากันเวลาถ่ายออกมาคือมันเห็นชัดมากๆว่าตาอีกข้างหนึ่งเป็น3ชั้นค่ะ มินอยากได้ชั้นตาธรรมชาติค่ะ ดูไม่หอยแครงค่ะ คุณหมอเป็นหนึ่งให้คำแนะนำดีแล้วก็น่ารักมากๆ มินคือไว้วางใจคุณหมอมากๆ
ปัญหาของน้องมินคือชั้นไม่ชัด แล้วก็มีไขมันที่พร่องไปตรงนี้นะคะบริเวณเนี่ยทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าน้องมินอยากได้ตาที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ตาน้องมินก็คือค่อนข้างโตมากอยู่แล้ว คุณหมอก็จะทำชั้นเขาให้เล็กๆ เพราะถ้าเกิดทำชั้นใหญ่ตาจะยิ่งดูโป่นดูปลือมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะต้องไปดึงไขมันจากด้านในนะคะ ให้เขาออกมาให้มันเต็มมากขึ้นค่ะ คุณหมอก็จะใช้เทคนิค Diamond Fix นะคะทำให้ชั้นตาดูคมดูชัดดูหวานขึ้น แล้วก็ทำให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนพักฟื้นไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะ คือมันพักฟื้นเร็วแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้ง่ายมากๆค่ะ ไม่กี่วันหนูสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ ครบ 5 เดือนแล้วค่ะ ชอบมากๆค่ะ คุณหมอเก่งแล้วก็ชำนาญมากๆ ใครที่มีปัญหาแบบมิ้นนะคะ หรือว่ามีปัญหาคล้ายๆมิ้นก็สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้นะคะ แล้วก็มาลองทำดูนะคะ จริงๆไม่ผิดหวังเลยค่ะ กับคุณหมอเป็นหนึ่งที่โรงพยาบาลเมโกะนะคะ